ท่านผู้โดยสารนะครับผ่านไปมานะครับยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับอีกสักครู่ครับขบวนรถเร็วก็ขึ้นขบวนที่ 135รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานีจะเข้าเทียบในชานชาลาที่1ครับผู้โดยสารเดินข้ามผ่านไปมานะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
นั่นไปแล้วเห็นไหมนุ่น เสียงทำไมอะ
ไม่รู้ว่าเสียงดัง
เสียงดังอะไร มาแล้ว วันนั้นลุงตุ๋ยมาถ่ายขบวนนี้ใช่ป่ะ ว้าว ขบวน135คนโลกเลยว่า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษครับ เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่135ครับ เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วนะครับจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีกันทรารม สถานี
ค่ะ มาอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าคันนี้มาคันนี้ล่ะ
อะไรนะครับ
แล้วถ้าคันนี้มาคันนี้ล่ะ
คุณแม่
แล้ว
กลับสิ
ทำมาอีกอ่ะ